สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมาพบกันกับช่องมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมวันนี้นะครับ EP ที่ 249 นะครับผมเป็น EP พิเศษนะครับผม ต้องบอกพี่ๆทุกท่านแบบนี้เลยนะครับผมวันนี้นะครับ EP นี้นะครับเป็น EP พิเศษนะครับรายการละ200 บาทนะพี่ๆนะรายการละ200 บาทเป็นพระเก่านะพี่ๆนะเป็นพระเก่าที่พี่ๆเคยเห็นหน้าค่าตากันไปบ้างแล้วนะครับผมก็ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะครับช่องทางการติดต่อ 0824535781 นะครับผมเป็นเบอร์โทรและแอดไลน์ได้เลยนะครับผมวันนี้นะครับผมรายการละ200นะครับผมเรามารับชมกันเลยนะครับผม รายการที่1นะครับผมรายการที่1นะผมต้องขออนุญาตพี่ๆทุกท่านซูมกล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยนะครับ เริ่มกันที่รายการที่1เลยนะครับผมเป็นเหรียญสวยๆแบบนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมทำโปรโมชั่นพิเศษให้กับพี่ๆแล้วนะครับผมรายการละ200 บาทนะพี่ๆนะรายการละ200 บาทนะวันนี้อาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมรายการละ200 บาทไปเลยนะครับผมรายการที่1นะครับจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆครับต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นงั่งนะพี่ๆนะจะเป็นงั่งตาแดงนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่2นะครับรายการที่2นะวันนี้น้องอาจจะไปไวนิดนึงเลยนะครับผม2 EP นี้ เดี๋ยวเอาพระเก่ามาลดกระหน่ำ summer sale กันเลยนะครับผมรายการที่2นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นพระปื้มรำพูนนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่3นะครับรายการที่3นะครับ นี่นะพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับผมทักทายกันได้เลยนะครับผมวันนี้น้องขออนุญาตไม่ตีกล้องนะพี่ๆนะไปเร็วนิดนึงนะครับผม ไม่ถ้าสนใจนะครับขอรูปเพิ่มเติมแอดไลน์ได้เลยต่อไปนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะเลี่ยมเก่านะพี่ๆหลวงพ่อผางเลี่ยมเก่าปี12ครับพี่ๆครับนี่นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆทุกท่านครับรายการที่4นะครับรายการที่4นะต่อที่รายการที่5นะครับรายการที่5พ่อโตนะครับผม นี่นะรายการที่5นะครับหลวงพ่อโตนะครับผมต่อที่รายการที่6นะครับผมจะเป็นพระพิฆเนศนะครับพี่ๆนะจะเป็นพระพิฆเนศนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่6นะพี่ๆนะรายการที่6นะครับสนใจแอดไลน์ทักทายกันได้เลยนะครับผมฝั่งนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผมแล้วก็พระพิฆเนศนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่7นะครับรายการที่7ครับผมพระสมเด็จนะสมเด็จเลี่ยมเก่านะครับผม นี่เลยนะครับผม ต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับรายการที่8นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับจะเป็นเหรียญครับพี่ๆครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อสายันครับพี่ๆครับเหรียญหลวงพ่อสายันจังหวัดพิจิตรนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อสายันนะครับรายการนี้นะครับรายการนี้รายการที่8นะครับผมรายการที่8นะต่อที่รายการที่9นะครับผมนี่องค์นี้องค์ที่9นะครับผม โอ้ นี่นะองค์ที่9นะครับผม นี่นะครับ วันนี้เหมาเลยเอาของเก่าออกมาโละนะครับผมหลวงปู่เอี่ยม100 ปีนะพี่นะรายการที่9นะครับต่อที่รายการที่10นะครับผมรายการที่10นะพี่ๆนะเตารีดนะครับผมเป็นเตารีดปู่ทวดนะครับผมเป็นพิมพ์เตารีดนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่10นะครับรายการที่10นะครับผมวันนี้มีหลุดมีรั่วยังไงก็ ตามกันเลยนะครับผมต่อที่รายการที่11พระปิตากนกข้างหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่นะรายการที่11นะครับรายการที่11นะครับนี่นะปิตากนกข้างนะครับผมต่อที่รายการที่12นะครับรายการที่12จะเป็นหนุมานพี่ๆหนุมานนะครับผมนี่หนุมานสวยๆเลยนี่นะครับผมรายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่12นะครับรายการที่12นะครับหนุมานนะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่13ครับพี่ๆครับเป็นเหรียญได้พี่นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อหน่ายนะพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับผม นี่เลยนะครับผมเหรียญหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะครับ นี่นะด้านหลังเป็นยัน3ครับพี่ๆครับเป็นยัน3นะ ต่อที่รายการต่อไปรายการที่14นะครับรายการที่14เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมเป็นเหรียญองค์พระพุทธชินราชด้านหลังเป็นยันอกเล่า นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปรายการที่15ครับผมเป็นพระสมเด็จนะพี่ๆนะเป็นพระสมเด็จครับผมรายการนี้รายการที่15นะครับผมรายการที่15นะครับผมเป็นพระสมเด็จนะต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่16นะครับผมรายการที่16หลวงปู่เอี่ยมนะพี่ๆนะนี่หลวงปู่เอี่ยมยัน5ครับผมดันหลวงปู่เอี่ยมด้านหลังจะเป็นยัน5นะครับผมนี่ออกวัดโคก ออกวัดโคนอนนะพี่ๆนะออกวัดโคนอนนะครับผมนี่หลวงปู่เอี่ยมออกวัดโคนอนนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่16นะครับผมรายการที่16นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการต่อไปรายการที่17นะครับรายการที่17นะครับผมโอ้โหนี่เป็นพระกุเลยนะครับผมเป็นพระกุครับพี่ๆครับ นี่นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่17นะครับ17นะครับผม ต่อที่รายการต่อไปครับพี่ๆครับองค์ต่อไปนะครับผมรายการที่18ครับผม18นะโอ้โหนี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับผมยกกระเช้านะพิมพ์สวยครับพี่ๆพิมพ์สวยนะครับนี่นะรายการที่18นะครับผมพี่ๆไม่ทันนะครับสามารถแอดไลน์ขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับต่อที่รายการที่19นะครับผมรายการที่19นะรายการที่19ปู่ทวดนะครับผมเป็นเนื้อดินนี่เนื้อดินเนื้อว่านนะพี่ๆนะเนื้อว่านนี่นะครับผม2497นะพี่นะรายการนี้นะครับรายการที่19นะครับผมต่อที่รายการที่20ครับผมรายการที่20นะจะเป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับนี่ขี่ไก่หลวงพ่อปานขี่ไก่นะครับผม อุดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับวันนี้นะ ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงนะครับผมพอดีอัดคลิปไว้นะครับผมจะไปต่างจังหวัดเนาะพี่ๆเนาะต้องขออภัยด้วยเนาะนี่แต่ทิ้งก็ไม่ได้เลยนะพี่ๆนะเดี๋ยว YouTube มันไม่รันไม่ดันเดี๋ยวจะมองกันไม่เห็นไม่เจอนะครับผมนี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่21นะครับรายการที่21นะครับผมนี่แต่ผมก็พยายามจะให้ดูรายละเอียดก่อนนะครับผม รายการที่21นะครับต่อที่รายการที่22นะครับพี่ๆครับรายการที่22เป็นเหรียญพ่อโบ้ยนะครับผมเป็นเหรียญละเป็นรูปหล่อพี่ๆเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโบ้ยนะครับนี่นะ สุพรรณนะครับผมวัดมะนาว รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่22นะครับรายการที่22นะไปกล่องกันบ้างนะครับผมต่อที่รายการที่23เป็นพระกิ่งอิสวะสุมหาราอามหามงคลพี่ๆมหามงคลยสสนะพี่ๆเดี๋ยวผมขอแกะก่อนเลยนะครับโอ้โห นี่นะ เป็นพระกิ่งอิสวาสุนะครับผมพระกิ่งอิสวาสุนะครับรายการนี้นะครับรายการที่23นะครับรายการที่23นะครับนี่นะเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับผมไปกันต่อเลยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่24นะครับผมรายการที่24เหรียญหล่อโบราณพ่อทานะพี่ๆนะเหรียญหล่อนะพี่ๆเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะครับผม นี่เลยนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่24นะครับผมต่อที่รายการที่25นะครับผมจะเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับผมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพพี่ๆเป็นเหรียญพระธรรมขันธ์นะหลวงพ่อเดิมนะครับผมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับโอ้โหนี่ รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่25นะครับรายการที่25นะเห็นแล้วก็อดใจไม่ได้นะพี่ๆนะโอ้โหนี่ พอเดิมนะผิวแห้งๆแบบนี้เลยผิวแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยพอเดิมของแท้นะครับผมนี่นะครับนี่ดูเล็บมือนะ นี่นะครับผมรายการนี้ครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่25นะครับรายการที่25นะนี่สวยๆนะครับผมต่อที่รายการต่อไปรายการที่26นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะครับผมเหรียญหลวงพ่อเพิ่มนะครับวัดกลางบางแก้วนะครับผม รายการนี้ครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่26นะครับรายการที่26นะหลวงพ่อเพิ่มนะครับผมวันนี้ EP พิเศษนะครับผมรายการละ200 บาทครับพี่ๆครับ EP พิเศษนะครับผมพระเก่าเล่าใหม่นะครับผมรูปหล่อหลวงปู่ทิมพี่ๆรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะครับผม นี่นะครับผมรอเก่าหลวงปู่ทิมนี่มีโค้ดเลข3นะนี่เลย รายการนี้นะครับพี่ๆครับรายการที่27นะครับรายการที่27นะครับต่อที่รายการต่อไปนะเหรียญแซยิดพี่ๆเป็นเหรียญแซยิดนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่28นะครับรายการที่28นะเหรียญแซยิดนะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่29นะครับผมจะเป็นพระปิดตาลงรักทางเชือกหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ๆครับลงรักทางเชือกหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่30นะครับ รายการที่29นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับรายการที่29นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดมงคลพระเครื่องทั่วไทยนะครับผมขออภัยพี่ๆด้วยนะครับผมต่อที่รายการต่อไปรายการที่30นะครับผมจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินเรียมให้แล้วนะครับผมสวยๆเลยพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับรายการนี้นะครับผมรายการนี้รายการที่30นะครับผมรายการที่30นะพี่ๆนะต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่31นะครับผมเป็น ปิดตาพี่ๆนะเป็นปิดตาสายใต้มาเร็วไปเร็วมาเร็วเข้มเร็วนะครับผมสวยนะยันมอมิด้านหลังนะครับพี่ๆโอ้โหไม่ได้แต่งเติมอะไรเลยนะครับผมรายการนี้นะครับผมรายการที่31นะครับรายการที่31นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่33นะครับพี่ๆครับอันนี้ผมไม่ทราบที่เหมือนกันนะอันนี้บอกตรงๆไม่ทราบที่เลยนะครับผมนี่นะอ๋อนี่เป็น วัดสาวชะโงกนะครับพี่ๆครับวัดสาวชะโงกนะครับพี่ๆปี2477ครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นยัน3นะครับพี่ๆครับรายการนี้นะครับผมรายการที่20รายการที่32นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปจะเป็นพระซุ้มกอนะครับผมรายการที่34นะครับรายการที่30ขออภัยด้วยนะครับพี่ๆครับรายการที่33นะครับผมรายการที่33นะครับต่อที่รายการต่อไปรายการที่34นะครับผมจะเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับผมเป็นพระพิมพ์นางพญานะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่34นะครับ ต่อที่รายการต่อไปนะครับผมรายการต่อไปนะ รายการต่อไปรายการที่35นะครับผมจะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับพี่ๆหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมเลี่ยมกรอบอย่างหนาแบบนี้เลยนะครับผมเป็น106ปีหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะครับผมเหรียญสวยๆนะครับผม นะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่35นะครับต่อที่รายการต่อไปนะครับจะเป็นรายการที่36นะครับผมเป็นพระปิดตาหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีนะครับนี่นะหลวงปู่โตวัดประดูชิมพีนะครับรายการนี้นะครับผมรายการที่36นะครับผมรายการที่36นะครับ นี่นะครับ ต่อที่รายการต่อไปเลยนะครับผมรายการต่อไปรายการที่37นะครับผมรายการที่37นะรวบเข้ามานะครับผมหลวงปู่สุขพี่ๆหลวงปู่สุขวัดปลาคองมะขามเท่านี่มีรอยจานด้านหลังนะครับผมถ้ายังไม่ชัดเจนพี่แอดไลน์ได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการนะครับผมยินดีที่จะส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่37นะครับผมต่อที่รายการต่อไปรายการที่38นะครับผมจะเป็นลิงหลวงพ่อดิ่งวัดบางงัวนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางงัวนะครับผมรายการนี้นะครับรายการที่38นะครับผมต่อที่รายการต่อไปนะรายการที่39นะครับผมเคลียร์ก่อนนี่เลย รายการที่39เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะพี่ๆนะวาจาสิทธิ์นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมรายการที่39นะครับผมรายการที่39นะพี่ๆนะนี่ ต่อที่รายการต่อไปนะครับรายการที่40นะครับพี่ๆนะ นี่เลยเหรียญหลวง ปู่จืดนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่จืดนะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่จืดวัดถ้ำเขาภูนะครับผมเหรียญหลวงปู่จืดวัดถ้ำเขาภูนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรายการที่40นะครับรายการที่40นะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อน40รายการนะครับผมรายการละ200บาทฟรีค่าจัดส่งอย่างเช่นเคยเลย0824535781นะครับผมช่องมงคลพระเครื่องกราบสวัสดีครับผม